ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อบอุ่น มากๆนะครับ เหงื่อแตกนะครับตอนนี้ <laughs> เหงื่อแตกนะฮะ ลูกโป่งก็แตกไปแล้วครับ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ได้ไม่ได้ คล้องไหมครับหรือใช่ผมคล้องไม่ได้ ไม่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโชคดีมีชัยนะครับขอบคุณครับ ไม่นานหรอกครับผมว่างทั้งคืนครับคืนนี้ผมว่างทั้งคืนนะ เดี๋ยวขอฟังเพลงช้าๆหน่อยนะแล้วกันนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงของ บุคคลหนึ่งที่ เป็นผู้ชายที่ผมรักที่สุดนะครับณตอนนี้เลยรองจากคุณพ่อก็น่าจะเป็นผู้ชายคนนี้นะครับมอบโอกาสเยอะแยะมากมายเลยสำหรับเจ้าของเพลงนี้ครับของน้องแม็กซ์ครับช่วยกันเลยครับ กันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ท่านมีแต่ขี้ให้ แล้วจังไหนคือมาเป็นลายตาสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างที่จับมือกันอย่างมาสัญญา หัวใจสวายน้องบ่ฮู้สาบ่สิว่าเขาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ เขา ขอบคุณป้ายไฟสวยๆด้วยนะครับ แต่ป้ายไม่สวยเท่าคนน่ะคนสวยกว่า น้ำตาพังลงยาวยาวแก้ผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเศร้าบ่คิดบ่ฝันบ่ฮักสิห่างสิเพสเน่เทดอกเมไรที่พอ เฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ โอ้ ทุกสัญญา ต้องพาจนอ่อย ไอ้มิดจอยบ่หวนขึ้นมา ทุกคนเนาะ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีกัน ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่า ขอร้องเพลงน้ำ